การบอกเลิกสัญญาจ้างทำของ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ 2 นาทีมีสาระกับสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law ครับวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปทราบตัวอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเด็นสัญญาจ้างทำของครับสมมุตินะครับว่ามีการกำหนดจ้างสร้างบ้านก็คือจ้างทำของเนาะกำหนดตั้งแต่เดือนเมษายนครับให้ส่งมอบให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในเดือนมิถุนายน ทีนี้ปรากฏว่าไอ้ตัวผู้รับจ้างครับเดือนเมษาก็ไม่เริ่มก่อสร้างบ้าน เดือนพฤษภาก็ไม่เริ่มก่อสร้างบ้าน คิดแล้วว่ายังไงก็แล้วแต่ครับจนถึงมิถุนายนไอ้ผู้รับจ้างไม่สามารถส่งมอบบ้านให้กับผู้ว่าจ้างได้อย่างแน่นอนคำถามก็คือว่าตัวผู้ว่าจ้างสามารถบอกเลิกสัญญาจ้างทำของได้หรือไม่ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับได้กำหนดไว้ว่า ในกรณีผู้รับจ้างไม่ได้ดำเนินการทำสัญญาจ้างทำของ จนคาดหมายได้ว่าจะไม่สามารถส่งมอบภายในกำหนดระยะเวลาได้ ผู้ว่าจ้างครับสามารถบอกเลิกสัญญาจ้างทำของได้ โดยไม่ต้องให้ถึงระยะเวลาในการส่งมอบของเลย เพราะฉะนั้นตามตัวอย่างข้างต้นครับเมื่อมีการกำหนดให้สร้างบ้านตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงเดือนมิถุนายน อันนี้ถือว่าเป็นพฤติการที่คาดหมายได้แล้วว่าสัญญาจ้างสร้างบ้านจะไม่สามารถทำการส่งมอบได้ เพราะฉะนั้นตัวผู้ว่าจ้างสามารถบอกเลิกสัญญาจ้างสร้างบ้านกับผู้รับจ้างได้เลย โดยมิพักต้องถึงระยะเวลาการส่งมอบนั้นก่อน เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆได้เลยครับว่าไม่จำเป็นนะครับจะต้องรอให้ถึงเวลากำหนดส่งมอบบ้าน ถ้ารอไปแล้วครับดูแล้วไม่มีทางจะได้บ้านแน่นอน แบบนี้ผู้ว่าจ้างสามารถบอกเลิกสัญญาได้เลยครับสำหรับรายการ2นาทีมีสาระในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law ของเราด้วยนะครับ